สวัสดีครับอ้าววันนี้ก็เรียนคำวิเศษ N สาม นะคะวันนี้จะเรียนสองอันเป็นคำวิเศษที่ไม่ต้องอธิบายเยอะมากขนาดนั้นนะคะ今にもแล้วก็必ずしもนะคะจริงๆอันนี้นะคะเคยอธิบายในคลิปไวยากรณ์ไปแล้ววันนี้ก็เลยอธิบายง่ายๆนะคะはいでは今にもก่อนครับはい今にもนะครับออกทุกปีนะครับปีละสองครั้งเนาะก็ไม่กรกฎาก็ธันวาไม่ธันวาก็กรกฎานะครับออกทุกปีเลย今にもคำวิเศษ今にもนะครับมักจะใช้คู่กับそうだนะครับแสดง様子สภาพนะครับที่อะไรสักอย่างจะเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเมื่อเดียวนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างนี้ดังนั้นมักใช้กับそうですใช่ไหมครับก็そうだนะครับที่ใช้กับคำกริยาที่ไม่แสดงเจตนาของผู้พูดตัดมัสใช่ไหมครับจำได้ไหมครับเรียนตรง เอ็น สี่ ก็อะไรสักอย่างนะครับใกล้จะเกิดขึ้น例えば雨が降りそうだคือฝนนะครับดูเหมือนใกล้จะตกอะไรประมาณนี้เป็นสำนวนคาดคะเนเนาะเพื่อที่จะแสดงว่าเหตุการณ์บางอย่างนะครับใกล้จะเกิดขึ้นแน่ๆอะไรประมาณนี้อืมจริงๆพูดแค่นี้นะครับเราก็เข้าใจความหมายอยู่แล้วแต่ถ้ามีคำวิเศษ今にもนะครับใช้คู่กับそうだก็เหมือนเน้นความหมายว่าสิ่งที่ดูเหมือนใกล้จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดเดียวนี้เลยก็ได้อะไรเนี้ยอืม今すぐですねตอนนี้ทันทีหมายความว่าเดียวนี้นะครับถึงเกิดขึ้นตอนนี้ก็ไม่แปลกใจอะไรนี้อืมให้赤ちゃんเด็กทารกนะครับดูเหมือนว่าใกล้จะเกิดอะไรขึ้นก็เริ่มร้องไห้นะครับ泣き出します出しますเริ่มนะครับมันสิ่งที่ผู้พูดนะครับควบคุมดูแลไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นประโยคนี้นะครับหมายความว่าดูเหมือนว่าเด็กทารกนะครับใกล้จะเริ่มร้องไห้แน่ๆนะครับแต่ถ้าใช้今にもนะครับก็ก็ใกล้จะใกล้จะนี้นะครับคือตรงนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้อืมเน้นความหมายそうですนะครับはい今にも壊れそうな時計を買いましたก็ประโยคหลักคือนาฬิกาใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เป็นคำวิเศษของนาฬิกานาฬิกาที่ดูเหมือนว่าใกล้จะเสียใกล้จะแตกนะคะ今にもหมายความว่าอาจจะเสียตอนนี้เลยก็ไม่แปลกใจอะไรประมาณนี้อืมはいดังนั้น今にもนะครับออกบ่อยๆนะ N สาม今にもใช้คู่กับそうだที่ดูเหมือนใกล้จะเกิดขึ้นนี้นะครับอ่ะอันนี้ですねก็เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ทันทีเลยก็ได้หมายความว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่แปลกใจอะไรประมาณนี้ครับเน้นความหมายของそうですครับให้แล้วก็ต่อไป必ずしもないนะครับแปลว่าไม่จุดๆเสมอไปนะครับก็แสดงความหมายว่านี่อ่านว่าอย่างไรวะโตโรโรโกที่ว่าถ้าเป็น X แล้วจะต้องเป็น Y เสมอนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไปเราเคยอธิบายในคลิปไวยากรณ์แล้วใช่ไหมครับこれですねはいとは限らないกับわけではないนะครับเราก็เคยอธิบายแล้วไม่ใช่ว่าจุดๆๆทั้งหมดเสมอไปนะครับこれですねมักใช้กับ必ずしもนี้นะครับจริงๆพวกนี้นะครับมีความหมายว่าไม่จุดๆเสมอไปแล้วแล้วก็ถ้าใช้必ずしもด้วยก็จะเน้นความหมายนะครับก็แปลว่าไม่จุดๆเสมอไปข้างหลังนะครับไม่ต้องเป็นอาจจะไม่ต้องเป็นสำนวนพวกนี้ก็ได้อาจจะใช้กับรูปในปกติรูปปฏิเสธทั่วๆไปนะครับก็ถึงแม้ว่าไม่พูดอันนี้แต่อันนี้必ずしもนะครับก็มีความหมายว่าไม่เสมอไปก็เลยแปลได้นะครับก็เหมือนきっとでしょう多分かもしれませんอย่างนี้นะที่สำนวนท้ายประโยคกับคำวิเศษนะครับมันใช้คู่กันแต่ มีอันใดอันหนึ่งก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าจะใช้สองอันนะครับเหมือนเน้นความหมายมากๆนะครับอย่างเช่น高いものが必ずしもいいものだとは限らないですねสิ่งที่แพงนะครับคือとは限らないคือไม่ใช่ว่าจุดๆๆเสมอไปใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปอะไรประมาณนี้อืมก็必ずคือร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณว่าไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปอะไรประมาณนี้อืมですからสิ่งที่แพงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับไม่ใช่ว่าสิ่งที่ดีนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะอืมอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีก็ได้อะไรประมาณนี้ はい เอ็น วัน に合格した人はあこれเคยเห็นประโยคนี้เนาะคนที่ผ่าน เอ็น หนึ่ง นะครับคือみんなが日本語を話せるわけではないคือไม่ใช่ว่านะครับทุกคนนะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ必ずคือร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีบางคนที่ไม่สามารถพูดได้ทันทันที่สอบ เอ็น หนึ่ง ผ่านแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะはいこれが必ずしもです。必ずしもแปลว่าไม่เสมอไปมักใช้คู่กับ限らないหรือわけではないแต่อาจจะใช้กับรูปในปกติก็ได้แต่ถึงแม้ว่าข้างหลังนะครับเป็นรูปในปกติก็เราก็แปลว่าไม่เสมอไปครับ必ずしもไม่เสมอไปนะครับแล้วก็今にもคือ今すぐにนะครับมันใช้คู่กับそうですครับ ให้วันนี้นะครับก็ได้เรียนคำวิเศษที่ออกบ่อยๆสองอันนะครับที่ image ยากๆก็ไม่มีคำแปลที่ดีมากตรงๆอะไรนี้แต่ว่า今にもนะครับออกบ่อยๆแล้วก็必ずしもก็ออกบ่อยด้วยครับก็เลย覚えておいてくださいจำไว้ด้วยนะคะはいじゃあ終わります。สวัสดีครับさよなら。